สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ในคลิปนี้พาแม่แม่นะคะ มาดูเด็กน้อยภูคำนอนนะคะ ดูท่านอนนะคะ FC ค่ะ อ้าปาก <laughs> อ้าปาก อ้าปาก นอนหลับปุยลุยแล้วนะคะแม่แม่ แม่ออไทยก็ยืนหลับแล้วนะคะ แม่ไทยก็ยืนหลับแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ ช่วงบ่ายโมงนะคะ เป็นเวลาพักผ่อนของ แม่ออไทยแล้วก็เด็กน้อยภูคำนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะ มาแล้วคุณแม่หันมาแล้วนะคะ <laughs> ไม่แม่ไม่ได้เอาลูกตัวเองหรอกนี่ แม่ว่าไทยกลัวไม่ควรเอาลูกนะคะ เอาลูกชายตัวเองนะคะ แม่ไม่ได้เอาลูกแม่ไม่ได้เอา จะหวงอะไรขนาดนั้นเนาะ <laughs> ขยับตัวขยับตัว วันนี้นอนตรงเนินนะคะแม่แม่แล้วก็เอาหัว หนุนเนินนะคะแม่แม่เอาหัวหมุนหนุนเนินนะคะ ดูมือน้อยๆเอ็นดู เอ็นดูจังเลยนี่ คนอะไรน่ารักน่าชังจังเลย ช้างน้อยนี่น่ารักน่าชังจังเลยนี่ เด็กน้อยภูคำวัย9 วันนะคะแม่แม่ นอนอ้าปาก <laughs> นอนอ้าปากค่ะแม่แม่ ดูหน้านอนอ้าปาก <laughs> นอนอ้าปากครับผม ใครเอ่ย ใครเอ่ย อันนี้ใครเอ่ย <laughs> นอนน่ารักน่าชังจังเลย คนเก่งของแม่แม่ นะคะ นอนอ้าปากยิ้มนอนยิ้มนะคะแม่แม่ นอนยิ้มค่ะทุกคน <laughs> น่ารักมากๆเลยนะ อากาศกำลังดีนะคะ วันนี้อากาศกำลังดีในช่วงบ่ายมีลมเย็นพัดเย็นสบายๆนะคะ ในช่วงบ่ายก็เป็นเวลาที่แม่อรทัยแล้วก็ เด็กน้อยภูคำนะคะ เป็นเวลาพักผ่อนนะคะแม่ๆนี่นะคะ นอนเอาแรงนอนเอาเนื้อเอาหนังเด้อแม่ๆนี่นะคะ เด็กน้อยกับวัยกำลังกินกำลังนอนนะครับผม น่าเกลียดน่าชังเหลือเกินนี่ หลานน้อยหลานน้อยนะคะ หลานน้อยของแม่แม่นะคะ ถ้านอนกินขาดแล้วแม่แม่ <laughs> ถ้านอนนี่เกินน่ารักไปไหมนี่ ฮะ แม่แม่เห็นท่านอนแล้วเป็นไงบ้างครับ ท่านอนผมน่ารักไหมครับผมนะ แม่อรทัยก็ไม่ห่างลูกเลยนะคะ ยืนหลับก็ยืนหลับใกล้ๆลูกนะคะ ลูกนอนตรงไหนนะคะ แม่อรทัยก็จะยืนหลับ ด้วยตรงนั้นนะคะ แม่ๆนี่ความรักความหวงเนาะของแม่อรทัยของเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> น่ารักน่าชังเชียวนะคะแม่ๆ คนอะไรน่ารักจังเลย ช้างน้อยผู้แสนซน เด็กน้อยภูคำ <laughs> ผู้ดื้อผู้ซนที่สุดนะคะ ตั้งแต่คลอดออกมา ความดื้อแล้วก็ วีรกรรมเยอะมากนะคะแม่ๆวีรกรรมเยอะมาก <laughs> วีรกรรมในการ ระทึกระทึก2ครั้งแล้วนะแม่ๆกับเด็กชายภูคำ <laughs> ตั้งแต่คลอดมาได้9วันนี้นะคะ เหตุการณ์ระทึกระทึกนี้มา2รอบแล้วนะคะแม่ๆ เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากนะคะ <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะคะ กับตัวเด็กชายภูคำนี้ นักรบย่อมมีเหตุระทึกตลอดนะคะแม่ๆ <laughs> เด็กน้อยเนาะเด็กน้อย ความซนนี้ เยอะเหลือเกิน ความซนความดื้อเยอะมากเลยนะคะแม่ๆเยอะเหลือเกินครับผม เยอะเหลือเกินครับผม ไม่มีใครเยอะเท่าเลยนะคะนี่ เยอะเกิน ภูคำเยอะเกินนะคะวีรกรรม ความซนความดื้อ ปะปนมาเยอะมากนะคะแม่ๆ นอนหลับสบายปุ้ย กลางคืนก็ป่วนก็เล่นไม่ยอมนอน สุดยอดมากเลยครับ แม่แม่ครับ ผมขออยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปด้วยนะครับผม ขอให้รักผมนานๆรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ครับ ฝากรักและเอ็นดูเมตตาแม่ผมแล้วก็ผมด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับผม แม่แม่อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ ขอให้รักผมน้อยๆรักผมไปนานๆนะครับผม อยู่ท่านอนน่ารักสุดๆนะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะก็ ฝาก น้องภูคำแม่อรทัยอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะให้กับ น้องภูคำแล้วก็แม่อรทัยกันเยอะๆด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังแรงใจของ น้องภูคำแล้วก็แม่อรทัยแล้วก็พ่อควานแม่ควานนะคะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวมาพบเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย